สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียน 5 นาที Channel นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มี พระ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ เหรียญรุ่น เหรียญพรหมบุตรนะครับพรหมบุตรนะครับซึ่งเป็นเหรียญซึ่งเป็นหนึ่งในเหรียญหลักของ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเลยนะครับ ก็คือ สำหรับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็ต้องมีเหรียญนี้ ถือว่าเป็นเหรียญหลักนะครับเหรียญหลักของ พระหลวงปู่หงษ์นะครับ ชื่อรุ่นว่าพรหมบุตรนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าลักษณะก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อนะครับ นั่งเสือนะครับ ด้านหลังพลิกด้านหลังขึ้นมา จะเป็น ของ ยันแปดทิศนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เนี่ย หลวงพ่อท่านได้จัดสร้างแล้วก็ แจกลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับ ลูกศิษย์ลูกหา ถือได้ว่าเป็นเหรียญหนึ่งรุ่นที่มีประสบการณ์แล้วก็ นิยมนะครับของหลวงปู่หงษ์ สำหรับวันนี้ผมก็มี มาให้รับชมอยู่2เหรียญนะครับ แล้วก็จะสอนวิธี แนะวิธีการดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตของเหรียญรุ่นนี้นะครับ สิ่งแรกนะครับ สิ่งแรกของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ย ที่ต้องจดจำด้านหน้านะครับ คือจดจำของ ลักษณะของใบหน้าของหลวงปู่นะครับเหมือนเดิมนะครับ ตัวโค้ดการตอกโค้ดนะครับ การตอกโค้ด ใบหน้าหลวงปู่นะครับ ลักษณะเหรียญนะ ความคมชัดของตัวหนังสือ เหรียญรุ่นนี้จะเรียกว่าเหรียญพรหมบุตรนะครับ ไปชมชัดๆนะครับ การตอกโค้ดด้านใบหน้า สวยงามครับรุ่นนี้ ใบหน้าแล้วก็ พลิกมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังในจุดสังเกตนะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ตัวหนังสือคำว่าพรหมบุตรนะครับจะเป็นแท่ง แท่งนะครับจะเป็นแท่ง แท่งสันคมชัดนะครับ แล้วก็บริเวณของเหรียญนะครับ ถ้าลงกล้องนะครับมันจะเป็นรอยปาดขึ้นนะครับเป็นรอยตัดปาดเป็นลักษณะของการ ปาดขึ้นนะครับปาด เป็นลักษณะของ ตะไบปาดขึ้นนะครับการปาดขึ้น และจุดจ่ายตังค์ที่ผม ดูประจำคือจุดนี้นะครับบริเวณ ถ้าเราเอียงเราจะเห็น การลงกล้องนะครับถ้าลงกล้องเราจะเห็น เส้น จะเห็นเส้น มันจะเป็นลักษณะของเส้นซ้อนนะครับซ้อนบริเวณ เส้นในเส้นในนะครับ เส้นบังคับข้างในนะครับบริเวณ ไล่ไปนะครับไล่ยาวๆนะครับเรื่อยๆลักษณะของเหรียญแท้จะมีทุกเหรียญนะครับ ให้ดู สวยนะครับ โฟกัสนะครับโฟกัสที่ นะครับเอียงดูเส้นที่เส้นบังคับ เส้นในนะครับเส้น บังคับ ตรงนี้ มีทุกเหรียญนะครับ เห็นไหม เส้นบังคับเส้นในจะมีทุกเหรียญ จุดต่อไปนะครับ จุดพิจารณาต่อไปคือตัวตัดนะครับเห็นไหม ตัวตัดบริเวณเราพลิกเหรียญมาเลย ตัวตัด เห็นไหม ตัวตัดบริเวณนี้ บริเวณนี้เห็นไหม เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะเป็นแท่งนะครับตัดเป็นแท่งชัดนะเหมือนกันทั้งคู่เลยนะ บริเวณนี้ ถ้าดูจากนี้ว่า พลิก ดูตัวตัดนะ เห็นไหม จะเป็นแท่งแบบนี้นะ ของแท้จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ตัวตัดเนี่ยชัดนะทุกเหรียญเหมือนกันหมดนะครับตรงบริเวณนี้ จับอย่างนี้เลย พลิกดู บริเวณนี้เลย จับง่ายๆรอยปาดนะรอยปาด นะฮะ รอยปาดที่หัวเหรียญนี่ตั้งขึ้นนะ เส้นตั้งขึ้นเลย รอยปาดขึ้น เส้นบังคับเส้นบังคับนะ บังคับตรงนี้ สำคัญนะครับจุดตรงนี้นะครับไว้ดูนะครับ ถึงจะเลี่ยม กรอบพลาสติกเนี่ยก็พอดูได้นะครับ ตรงนี้ แต่บางทีตรงขอบนี่ต้องแกะดูนะ ตรงขอบตัดนี่ต้องแกะดู สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับ ผู้ที่จะเช่าหาบูชานะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นประสบการณ์รุ่นหนึ่งที่นิยมนะครับของ สายสุรินทร์นะครับ หลวงปู่หงษ์พรหมโยนะครับรุ่นนี้รุ่นประสบการณ์เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณแล้วก็จบเท่านี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยว ก็ผมก็จะนำคลิป วิธีการดูเหรียญ ของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญรุ่นอื่นๆมาให้รับชม เรื่อยๆนะครับในกดติดตามใน ช่อง เซียน 5 นาที Channel ได้นะครับขอบคุณครับ